นี่ครับหมูโคอาหารจาย่อะไรเนี่ยนี่อะไรหมูหวานครับอันนี้หมูหวานันนี้หมูผัดกะปิครับผมกินยานะครับมีที่ทำงานรัอาหมูหวานเอาหมูหวานหวนด้ยนะสตัดเต็มา้หมอกี่ครพ็อกี่บาทครับ่ครับหเป็ครับนี่มาจากที่ไหนเลยครับที่หาดอะไรกหาดไม่หาดเอาไปต้มนะครับ โคคืออันขวานะครับอันซ้ายจะเป็นหมูหวานก็อสองอย่างนี้60บาทพร้อมข้าวนะครับเป็นอาหารพังงันนะครับหาทานยากมากผมเคยทานเนี่ยเขาเรียกกินห่อนะครับที่กรอบพะงันอร่อยครับ ขหนิ้วหมูหวานเลยแต่ว่ามันไม่เหมือนหมูหวานกรุงเทพมีรสบางอย่างที่เพิ่มเข้ามาผมนึกไม่ออกว่าเป็นอะไรเป็นเนื้อครับเป็นแบบเนื้อหมูอร่อ<ม>ยครับผมชอบหมูโคมากกว่า ทางไปพังงานนะครับลองหาโอกาสทานหมูโคโลนะฮะจากเกาะพังงานครับผม